สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับ วิดีโอตามคำขอนะครับ ท่านขอมา เลขคำนวณล่างนะครับ อาจารย์ก็เลยจัดให้ ตามคำขอนะครับ สูตร เป็น EP 6 นะครับ สูตรล่างครับ สูตรล่าง EP 6 แต่สูตรล่างเป็นสูตรที่ 1 นะครับ อาจารย์ยังไม่ได้ทำเลขล่าง แต่ว่าสูตรนี้ทำมาเพื่อให้ท่านได้เรียนรู้วิธีการคำนวณสูตรเลขล่างนะครับ และไม่ รับประกันว่าสูตรนี้จะเข้าหรือหลุดนะครับ เพราะฉะนั้นให้เรียนรู้การคำนวณแล้วก็เก็บสูตรไว้ก่อนครับ เอาไว้ใช้งวดต่อไป หรือถ้าเลขตรงใจจะเอาไปใช้งวดที่จะถึงนี้ ก็ได้นะครับ วิธีการคำนวณก็คือ ใช้หมื่นบวกหมื่นบวกพันบวกหน่วย แล้วก็บวกโค้ด5แล้วก็บวก4ก็จะได้เลขเด่นตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตามนี้ครับหมื่นบวกหมื่นก็คือ9บวก9บวกพันนะ9บวก9เป็น8 8บวก1เป็น9บวกหน่วย9บวก9เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น0ได้0 0แล้วบวกโค้ด5วาง5ครับ5แล้วก็บวก4ได้9ตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นงวดวันที่1กรกฎาคม 2564 เลขล่างออกอะไรครับมีเลขเด่น5กับ9นะครับ ต้องวางไว้รอลุ้นงวดที่จะออกนะครับไม่ใช่วางตรงนี้มันไม่ถูกต้องครับ เราทำเพื่องวดหน้าอนาคตนะครับ กับแกะก่อนจึ๊บ เหนียวนึบเลย เพราะฉะนั้นเลขล่างออก29ก็เห็นไหมครับ29เลขดาวนะ ไทยลอตเตอรี่ดาวออก29นะ 29ถูก9นะครับ อยากจะรู้งวด16กรกฎาคมตามสูตรนี้นะครับสูตรนี้เข้าหรือหลุดต่อไปไม่รู้นะครับอาจารย์ทำสูตรให้ดูหมื่นบวกหมื่นบวกพันบวกหน่วยครับ1บวก1เป็น2 2บวก3เป็น5 5บวก7เป็น2 2บวก5เป็น7วาง7นะ7บวก4ก็เป็น1เพราะฉะนั้นงวด16กรกฎาคม ล่างออก 70นะครับถูก7มา7นะครับ เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ อยากจะรู้งวด1สิงหาเราก็ใช้งวดนี้คำนวณนะครับ5บวก5เป็น0 0บวก6เป็น6 6บวก5เป็น1 1บวก5เป็น6เอา6วางไว้6บวก4ได้0เพราะฉะนั้นงวดวันที่1สิงหาออกอะไร1สิงหาไหมครับ ออก69เนี่ยครับ69มี6กับ0นี่ มา6นะครับ เพราะฉะนั้นจะทำงวด16สิงหาแล้วก็ใช้สูตรบวกต่อครับ1บวก1เป็น2 2บวก0เป็น2 2บวก1เป็น3นะครับ3บวก5เป็น8วาง8ไว้8บวก4เป็น12เอา2ไว้ครับ เพราะฉะนั้นงวด16สิงหาคมเด่น8กับ2มา2นะครับถูกต้องไหมครับ ออก2นะครับ อยากจะรู้งวด1กันยา64นะครับต้องใช้งวด16สิงหาทำใช่ไหมครับ4บวก4เป็น8 8บวก6เป็น4 4บวก0เป็น4 4บวก5เป็น9วาง9ไว้ครับ9บวก4เป็น13เด่น9กับ3นะครับ งวด1กันยาออก79เห็นไหมครับมา9มา9เห็นไหม อยากจะรู้งวด16กันยาก็เอางวดนี้บวกต่อครับ1บวก1เป็น2 2บวก4เป็น6บวกบวก5เป็น1นะเป็น11นะ1บวก5ก็เป็น6เนี่ยวาง6ไว้ วาง6ไว้นะครับ6บวก4เป็น0นะ0ได้0นะ งวด16กันยาออก90มา0นะครับ ถูกต้องนะครับ อยากจะรู้งวด1ตุลานะครับเอา7บวก7เป็น4 4บวก0เป็น4 4บวก5เป็น9 9บวก5เป็น4ก็วาง4ไว้4บวก4เป็น8ครับเด่น4กับ8คืองวดวันที่1ตุลานะครับ1ตุลาเลขที่ออกคือ83ก็มา8เห็นไหมครับ อยากจะรู้งวด16ตุลาก็เอา7บวก7เป็น4 4บวก8เป็น2 2บวก1เป็น3 3บวก5เป็น8ครับวาง8ไว้นี่8บวก4เป็น12เอา2วางไว้ งวด16ตุลาเลขที่ออกเห็นไหม16ตุลา ออก38ครับมี8ด้วยถูกต้องครับ อยากจะรู้งวด1พฤศจิกายนนะครับ1พฤศจิกายนอยากจะรู้งวด1พฤศจิกายนนะ ก็ทำต่อไปครับ1พฤศจิกายน1พฤศจิกายนใช่ไหมครับ8บวก8เป็น6 6 6บวก6เป็น2นะ2บวก3ไอ้2บวก2เป็น4 4เดี๋ยวเอาใหม่8 2 8 3 8 3เอาวันนี้นะ8บวก8เป็น6 6บวก6เป็น2 2บวก2เป็น4 4บวก5เป็น9ครับ9นี่9นี่เป็นเลข9นะครับ9บวก4ผิดแล้วนี่ตรงนี้อาจารย์บวกผิดนะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอเคนะครับมาต่อเมื่อกี้อาจารย์บวกผิดแล้วก็ลงผิดไว้นะครับเอาแก้ใหม่8บวก8เป็น6 6บวก6เป็น2 2บวก2เป็น4 4บวก5เป็น9นะครับ9บวก4ก็เป็น3นะครับ เพราะฉะนั้นงวดต่อมางวดวันที่1พฤศจิกา หวยออก1พฤศจิกานะครับออก9 5นะครับมา9เพราะฉะนั้นทำต่องวด16พฤศจิกาครับ4บวก4เป็น8 8บวก5เป็น3 3บวก7เป็น0 0บวก5เป็น5วาง5ไว้ครับตรงนี้นะ นักเรียนต้องตามต้องบวกให้เป็นด้วยนะครับบวกบางคนไม่ชอบเลขคณิตก็ต้องทำนะครับอยากได้เงินเจ้ามือครับ เป็น5 5บวก4เป็น9เพราะฉะนั้นงวด16พฤศจิกาหวยออก57นะครับก็ถูก5นะครับ57ทำงวดวันที่ อันนี้16พฤศจิกาทำงวด1ธันวานะครับ0บวก3บวก3เป็น6 6บวก2เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก5เป็น4ครับวาง4ตรงนี้นะรองวดต่อไปเนี่ย4บวก4เป็น8เด่น4กับ8นะครับเพราะฉะนั้นงวดวันที่1ธันวาออก82นะครับ82มา8นะครับ ทำงวด16ธันวา16ธันวานะครับทำงวด16ธันวา7บวก7เป็น4 4บวก7เป็น1 1บวก8เป็น9 9บวก5เป็น4วาง4ไว้ครับ4บวก4เป็น8เพราะฉะนั้น16ธันวาออก83อีกแล้วครับ83มี8นะครับถูกต้องเราจะทำงวดวันที่30ธันวานะครับ เพราะฉะนั้นใช้งวดวันที่16ธันวา3บวก3เป็น6 3บวก3เป็น6นะครับ6บวก9เป็น5 5บวก5เป็น0 0บวก5ก็เป็น5วาง5ไว้ครับ5บวก4ก็เป็น9เพราะฉะนั้นงวดวันที่30ธันวาเลขที่ออก ยังไม่ออกเห็นไหมครับรอหมุนนะครับ วันที่30ธันวานะครับ เด่น5กับ9ข้างล่างครับไม่รู้จะมาหรือเปล่าอาจารย์ยังไม่ได้ คำนวณล่างนะครับเพราะฉะนั้นให้ทุกท่านลุ้นกันเอาเองนะครับลุ้นกันเอาเอง ให้เก็บสูตรไว้นะครับจดสูตรไว้เก็บสูตรไว้เพื่อ ท่านจะได้ทำ ของท่านเองนะครับจะได้มีเลขไว้ใช้เป็นสมบัติส่วนตัวครับ ไม่ต้องรออาจารย์คำนวณครับไม่ต้องรอของใครทั้งนั้น ยกให้ท่านไปเลยนะครับกดติดตามไว้ให้ดีนะครับ กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดนะครับ กดติดตามช่องอาจารย์แอ๊ดคารามายนะครับ กดติดตามไว้ กดไลค์กดแชร์ครับที่สำคัญคือกดติดตามไว้แล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ กดที่กระดิ่งนะครับไทยลอตเตอรี่ดาวในสูตรที่1นะครับ EP 6นะครับกดดู EP ต่างๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ